ประมาณ3ามสบโลครับแต่ว่าคือเวลาที่ต้องมาต่อด้วยน้อมันลำบากใจมากรสารละล่างก็ยังไม่ได้แบบยังไม่ได้ไปไหนเลยเหมือนกันแต่ว่าถือว่าเป็นแรงบรนดาใจให้กับคนใกล้เคียงเพราะว่าเพื่อนๆนที่อยู่รอบข้างเอเห็นเราเริ่มแบบลงมาได้ก็จะเริ่มแบบเริ่มทําด้วยกันเพราะเห็นว่ามันไม่ได้ยากอะไรนี้ครับแล้วก็น้องๆในบริษัทเองก็ตอนนี้ก็ต้องลดทั้งบริษัทเลย

โอ้โหตอนนั้นมันหนักแล้วฮะตอนนั้นผมร้อยแปดสิบไปร้อยร้ร้อยแปดขึ้นไปในชีวิตตอนนี้อยู่ในโรงพาบเนี่ยเคยสูงหนักสุดก็ร้อยแปดสิบแล้วตอนนี้ก็มาร้อยแปดสิบอีก <c oughs> อมันมันมีแบบมอนจะล่อรวยเยอะแยะโอ้โหตอนนี้ไปตรวจดิโอ้โหไม่ครบองค์มามา,มากันครบองค์ประชุมครับแล้วก็มันจะมีเรื่องที่แบบฮอร์โมนมันบอกว่าเราเหมือนคนอายุแบบแปดสิบห้าอ,อะไรเงี้ยนะพี่ชิคก็เลยทําให้อ่า น่าจะดูแลตัวเองเน่อยกลับมาดูแลเรื่องการกินการพักผ่อนอะไรเงี้ยครอันนี้เขบอแนะนำบารจริง<อ>จริงเขาจะไครับจริงๆเขาไม่ได้แนะนําเรื่องอะไรเขาเขาก็แนะนําว่าจริงๆแล้วร่างกายเรามันก็คนโทรลตัวเราเองได้อยู่แล้วครับจริงๆไอ้ความอยากความอะไรอ่ะมันเราสามารถกําหนดด้วยตัวเราเองได้ส่วนใหญ่ที่เราทําอยู่มันเป็นการควบคุมฮอร์โมนควบคุมอะไรที่ทําในสิ่งที่เราไม่ไม่เห็น แล้วก็ไม่รู้ที่อยู่ภายใน,นอ,งองค์กรภายในของตัวเราเลยลใช่ครับสองอย่างลาาแล้วก็นอนพักผ่อนครับ<ม>ต้องมีแบบต้องมีทําตารางพักผ่อนให้ตัวเองมมา,าอมากนนแล้วก็เริ่มเริ่มเหนื่อยเริ่มร้องเพลงแบบอ่าสมมติว่า60%ของโชว์ก็ต้องมีมีแบบทําจุดพักไว้อะไรเงี้ยครับ ก็หลังๆเริ่มรู้สึกว่าถ้ามันกระทบการอาชีพก็ต้องแบบต้องปรับปรุงอะไรเงี้ยตั้้งเปาคือลดไไปเท่่าหรตอนนี้อยากตอนนี้เป้าแรกคือได้ได้เป้านั่นแหละที่เราต้องการแล้วแต่เป้าที่สองคือตอนนี้อยากจะให้ลงไปต่ำกว่า130 120มสิรอย่สิะไรเงี้ยครับพี่เป้าขอย้อนกลับไปตอน180ยแโลครับขอโทษนะครับเราใช้ชีวิตยังไงอันนี้ตกใจกับตัวเลขอยู่อ่าใช้เอาใช้ปกติเลยครับผมไม่ไม่มีปัญหาเลยหมายถึงว่า เริ่มรู้สึกเหนื่อยเริ่มรู้สึกแบบเดินลําบากไปไหนมาไหนเริ่มลําบากอะไรเงี้ยครับแต่ว่ามันก็ยังใช้ชีวิตได้ทำไมร้อยแปดสิบเพราะปกติหลายคนเนีนต้องบอแบบว่าอยู่บ้าอ่างเงี้ยยังครับร้อยแปดสิบยังยังใช้ได้ครับแต่ถ้าไปโอเวอร์มากกว่านั้นเนี่ยจะจะลำบากจะไปตายที่ไหนก็ไม่รู้แล้วนนะั้นคือคือพอไปพอไปตรวจขึ้นมาจริงมันก็จะเห็นแล้วว่าแบบอ๋ออันี้มันเข้าเส้นแดงแล้วนะมีอันนี้อันนั้นอะไรเงี้ยครับ ไม่มีผล <Yeah. S 1> ต่อการนอนไหมครับที่คนนอนแล้วเหมือนว่าอยู่ดีก็ตื่นใจอะไรอย่างเงี้ยจริงๆผมเป็นคนนอนไม่ค่อยมีปัญหาแล้วก็เรื่องคนเรื่องอะไรอยี่ผมโชคดีที่ผมแบบไม่ไม่ไมค่อยคนด้วย oh. <ๆ S 1> ก็เลยแบบก็ไปตรวจแล้วมันก็เลยทําให้แบบเราคือการหยุดหายใจขณะนอนหลับเนี่ยมันมีเรื่องเรื่องไอ้นี่ที่มันบังเนี่ยผมเป็นคนชอบนอนตะแคงมันก็เลยไม่ไม่ไม,มีปัญหาคลนี่ใช่ครับ คือตอนนี้ถ้าถามกันนะผมตอบตรงน,นี้ว่าผมแข็งแรงแต่ผมไม่ลุกข้างในผมเป็นแข็งแรงแค่ไหนเออแต่สดชื่นขึ้นครับจริงจริงพี่ป๊อกไม่ไม่คิดถึงใจนว่าพี่ป๊อกจะรับไปสิบน์แค่สักร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบห้าผมก็ไม่คิดเหมือนกันฮะไอตอนที่ไป <c oughs> มันก็ไปหลังโควิดนี่แหละช่วงโควิดนี่แหล <c oughs> ะก็เราจะถามว่าไอ้ที่มันเยอะสุดมันอยู่ทน <c oughs> สูงสุดสูงสุดมาเป็สิบมันกินกินนอนนอนหลับช่วงโควิดอะ พอแบบช่วงที่เราไม่ได้ออกไปทํางาน <S <S ก็ซัดเต็มที่ผเริ่มกินเริ่มแบบหลุดโซ่พอหลุดโซ่เสร็จพอมันเริ่มอ้วนอ้วนเสร็จก็เราก็เริ่มแบบไม่มีเข็มขัดให้ตัวเองลอะเราก็เริ่มเติมเต็มที่พอ <S <S <ๆ>พอมันขึ้นไปเรื่อยๆผมเห็นตัวเลขก็ตกใจเพราะว่าไปชั่งหนักวันที่ไปหาหมอเหมือนกันวันนั้นเลยรู้ตัวเลขวันนั้นเลยเหมือนกันอึ้องเลยครับหรือว่าโอ้อึอ้งเนี่โอ้เราไปทิ้เราว่ะซึ่งก่อนหน้านี้เรไม่เคย ก่อนที่จะไปร้อยแปดสิบเนี่ยเคยช่างประมาณร้อยหกสิบครั้งหนึ่งตอนนี้ที่เป็นงานร้อยหกสิบร้อยหกสิบเนี่ยว้าก็ไม่ได้ทำมันก็ไปต่อก็ลดลงมาครับลดลงมาอยู่ในเกณฑ์ในเกณฑ์ที่พอใจเลยเราลดละเลิกอะไรไปบ้างครับในชีวิตเล่นเกมเพราะว่าผมผมแบบผมไม่ได้ดื่มเหล้าไม่ได้สูบบุหรี่อะไรอยู่แล้วมันก็เลยทําให้แบบ เรื่องการพักผ่อนกลายเป็นเรื่องใหญ่ที่เราคุยออกับหมอะะส่วนห,หนหลายๆคนไม่ไม่ค่อยให้ความสำคัญเรื่องการพ,ราพรักผ<ม>่อนแต่ว่าหมอที่ผมไปหาเขาบอกว่าขอให้พักขอให้พ,พักผ่อนเต็มที่เลย<ม>คือถึงเวลานี้ต้องนอนเท่านั้นอะไรเง<ม>ี้ยครับต้องปิดไฟให้สนิทต้องปิดม่านปิดอะไรให้สนิทอะไรเงี้ยครับแล้วมันก็ช่วยได้จ<ม><ม>ริงออกกำลังกายยังไงเราไม่กิ ในช่วงที่หามหมอไม่ได้ออกเลยครับแต่พอหลังหลังจากที่สามเดือนมาแล้วเนี่ยก็จะเริ่มแบบเดินลู่เดินอะไรเงี้ยครับสแสดงว่าพี่ป๊อกก็เชืกำมังนใจคือคนทุกคนสามารถมีสุขภาพที่ดีได้โดยที่ไม่ต<อ>้องคุที่ดูกันอยู่ตรงนี้ผ่านจออะไรอยู่ก็แล้วแต่เนี่ยคุณสุขภาพดีกับผมกันได้แน่นอนเออเพราะว่าเราแบกสิ่งที่อยู่ข้างหลังเราเป็นร้อยกิโลครับเพราะฉะนั้นใครที่เริ่มลดน้ำหน,นักผมผมเชื่อว่าทําได้แน่ๆแค่ว่าหา จุดยึดเหี่ยวอะไรเราบางอย่างบางทีอาจจะเป็นความรักอาจจะเป็นหมายเป็นครอบครัวลูกหรือว่าอะไรเงี้ยครับลองนึกถึงเรื่องนั้นแล้วอาจจะรู้สึกมีมีแก่นให้เกาะมันไปอะไรเงี้ยครับแ้วถ้าวันนั้นไม่ลดมันจะมีผลต่อเราอย่างไรครับเพาแปดสิบก็ไม่รู้เหมือนกนะันฮะไม่รู้ว่าวันนี้ยังได้ยืนอยู่ตรงนี้เ <c oughs> รือ <c oughs> อ่องอันก็มีผลต่อแบบสุขภาพไปเลยไหมถึงมันก็มีผลอายุข้างเยอะครับใช่ครับแล้วพวกวันนี้มันลดแล้วมันมีเป้าหมายในชีวิตเปลี่ยนไหมครับ ก็มีครับก็อยากจะอยากจะทำอะไรที่มันเป็นความสุขของเราเองมากขึ้นเราเริ่มรู้สึกแล้วตั้งแต่เราลดน้หนักเริ่มรู้สึกแล้วว่าอะไรที่มันเป็นความสุขของเราเริ่มหาวันพักผ่อนเพื่อจะไปหาความสุขของเราอะไรเนี้ยครับ้นก่อนั้น้ก่านั้นี่ความสุขเราคือกินอ่ะจอยแล้วก็จอยเลยอย่างเดียวว่ากิเป้ความสุขคือการกินตรงนี้เอา ใช่ครับไม่ได้คาว่าจะมีลูกใช่ไหมครับไม่มีแล้วอนนี้เลยป้ายกันหมดแล้วไม่อยากมีแล้วครับเห็นลูกพี่ดาแล้ไม่อยากมีลูกเพื่อนเลยอ๋อได้เล่นของเพื่อนสนุกกว่าครับอยากว่าเไรเออได้เล่นของเพื่อนแล้วน่ารักเราเข้าไปเล่นเราเรามีเราจำกัดเวลาเล่นได้เราเหมือนเราหยอดหย่อนเค่เกมเออมันถ้ามีลูกจริงๆย4ิบสชั่วโมงมัน มันไม่มีหยอดเหรียญน,นะฮะมัน,มน<ล>ไม่มีอยู่ในใจ้างหรอก็าเห็นแล้วก็อ,อุ้ยถ้ามีของเราเองมันจะแบบแล้วปล่อยลูกโดนยึดไม่ได้ด้วยเหมือนกัน <c oughs> <c oughs> มันแบบความมันคนละสเต็ปอะครับเราก็เลยรู้สึกว่าความสุขเรามันไม่ได้แบบไม่ได้อยู่กับการมีลูกเนี่<ล>ยภรรยาก็ รู้สึกว่าเด็กน่ารักรู้สึกว่าแบบรู้สึกว่าเขาน่ารักกันจังแล้วเรารู้สึกว่าเราเป็นเราเหมาะกับการเป็นลุงเป็นอาเป็นเป็นพี่เป็นอะไรเงี้ยครับขอบ,ขอบคุณนะครับ